เรามาถึงยะนากะลาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บลาสเบอรี่กันนะคะ ทุกๆคน อันนี้คือรถรับส่งนะคะ นี่รถรับส่งนะคะ เห็นไหมคะ มากับสาวๆสองคนค่ะวันนี้ อันนั้นจะเป็นร้านกาแฟค่ะฮูโก้ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะพากันขึ้นแล้วนะคะ
เอามาถามเด้
จะพากันขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่ามาเอาลูกได้ไหนมือก็ได้ จุ่ม เอ้าไอ้วันเอาขึ้นเงินไปที่ร้านนะยาย
มาหาแม่มา
ก็กันไหน เขาจะไปได้ไหม
มาหาแม่มา หามามี
ว่าเดี๋ยวเขาถือก็ได้ เขาถือก็ได้ว่าฉันกูว่าสิจับร้าน
พี่ลูมิ หนาวไหมลูก
กันเนี่ย
เย็นอยู่ดิพี่เอ
มึงลูกกูยานมันบ่ปล่อยมือนิ้วกูลูกกูยานบ่รู้มันยาน
เย็นปะ
เออมันบ่ปล่อยนิ้วเลย
ไปแล้วนะ พี่ลูมิจับดีๆนะคะลูก จับมือป้าเอไว้ พี่ลูมิเดี๋ยวล้ม เห็นป้าเอเซ็กซี่มากเลยวันนี้
ใส่นิ้วมือเป็นพักเลยมาเย็น
ไปแล้วนะคะทุกๆคน เห็นไหมคะ เราจะไปเก็บลาสเบอรี่กันแล้ว ให้ดูทิวทัศน์นะคะ เป็นอย่างพริกแห้ง เส้นพริก
แต่ที่ เส้นนี้มัน
บาท
ว่าฝากนวดพาพวกว่าไห้เขาก็นวดให้
โก้ครับ
ก็ ไอ้กบ อะไรคะลูก เลี้ยงตัวมึงนี่มันแจกแต่เกลียดนะ
อีแมว
นะ
อีแมว เดี๋ยวให้ดูทิวทัศน์ข้างๆนะคะ จอดแล้วค่ะ
เอาตาลงไหนบ่
เออลงเองลงเลยบ่ลูก
ต้องไหนวะคือจอยมันมีเกีย
ไป นี่นะคะ อ้าว
เหยียด ลงมา
เออของพี่
หน่อยเก็บเบิด
ดูสิ แม่อ้อยเก็บให้ดูสิ
นี่ไงหนูเก็บตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ไงค่ะนี่ไงคะ
แม่อ้อยเก็บให้ดูสิ เออนี่ค่ะเก็บสดๆจากต้นเลยค่ะ
นี่ไงคะ เก็บมาให้ก็มาลูกมา นี่ไงคะ
โอ้ไหนพี่ลูมีแม่ดูสิคะ โอ้ เก่งจังเอ้าเฮียเลยค่ะลูก
โอ้ยมันเบิดเขาก็สิพาไปเก็บอันใหม่ละยันก็บ่ได้เลยเถาะ
มาพีหากันครับพีหากัน เออมันบ่มีหลีล่ะ
โอ้เขาเก็บอยู่เบิดมือนะฮะสวย
เออ
บ่แม่นไม่ต้องมาเลย กูมาตั้งตีหาคุณ ถามกูแน่
ไปฮุกก็เดิน
หาลูกวะ
นี่นะคะจะสุดเลยนะคะอันนี้ป่าลาสเบอรี่ อันนี้เราเก็บแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์นะคะ โลละเท่าใดก่อย
หา
โลละ5 ยูโรหรือ4 ยูโรนะคะ
เปียเราจากบาทก็มือหนึ่งเจ็ดไม่เจอปะ
เอาโอโลละ7.90 บาทค่ะ ไป
ก็มา
ไปเดินไปค่ะตรงไหนไม่มีเราก็เดินไปกัน โอ้โหดูชุดดิจ๊ะ
เยอะเลยแต่ระวังพึ่งนะคะพึ่งเยอะมาก
ระวังพึ่งครับ เก็บกินก็ได้กินจนอิ่มแล้วค่อยกลับบ้าน
กินจนขี้แตก
กินจนขี้แตกแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
อุ้ยฝรั่งขึ้นแก้มอ่องตองใช่ปะ ฮูโก้เดินมาลูก โก้เดินมาครับ โก้เดินมา พี่หนูมีได้เยอะไหม
กลับบ้าน
โอเค
บางแข้งหน่อยได้เอกกัน
เจอไหมลูกหนูเจอไหมคะโอ้ดกมากเลยอันนี้ดก
เอาอีกไหมลูก
ขอเก็บก่อนนะทุกคน เก็บกันนะคะ นี่ให้มาดูชัดๆกันเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> นี่ นี่ ดกแท้ ดกอองตองแองแตง เก็บให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฮุโกะก็กินอยู่เด้อ ฮุโก้อย่าไปดึงธงเขาออกครับ เกี่ยวกับป้าลูกปะ
มากินก็แต่
ลูมิจะร้อนแล้วนะทุกคนแดดดี
เอาลูกสุก
ลูมิจะร้อนแล้วฮุโก้ครับฮุโก้เล่นอะไรครับลูก เล่นอะไรครับพ่อครับ เล่นธงเหรอครับ อันนี้ธงนะ ธงปักเป็นเครื่องหมายเวลา เขาเก็บตรงไหนแล้วก็จะมาปักไว้ เอาไหมนี่แม่ให้กินไหมนี่เอากินไหมกินไหมครับ ครับครับไม่บ่นครับลูก พ่อครับ พ่อครับเอาไหมครับลูกครับ เอาไหมครับกินไหมครับ ดูนะคะฮูโก้จะกินไหมครับกินไหมลูกกินกินอ้ำครับอ้ำครับ ฮูโก้กินอยู่ครับ ฮูโก้กินอยู่ครับโอ้โห แล้วอย่าไปเอาเข้าลึกสิครับลูก ช้าๆครับลูกครับ <laughs>
เดี๋ยวอ้ำกับลูกแม่ว่ากินอ้ำรีบเอาเบียร์
เออเขา พี่ลูมิระวังผึ้งนะคะโอ้เบิ่งเผิงดูค่ะเผิงตัวใหญ่ใหญ่ค่ะเห็นเผิงบ่ค่ะ
ไม่เห็นหรอข้ากลม
นี่ค่ะนี่เผิงอุ้ยพี่ลูมิอย่าจับผึ้งผึ้งผึ้ง อุ้ยเห็นเผิงบ่ค่ะนี่นั่นนั่น ใช่ละนั่นนั่นนั่นเห็นแต่หางมันนั่นโอ้ยเผิงตัวใหญ่แท้เนาะ
ถึงมันตอม
เผิงสงสัยลาสเบอร์รี่มันหวานมันก็เลยมาตอมกิน
ว่ามันตอมตาไปเอ๋เนาะ
<laughs> ตาไปเอ็มหวาน
เย็บมันไปเอ๋ว่ารับได้เย็บไม่กินขนมในตาไปเอ๋
โอ้
เอ๊ะเกิดมันตาไปเอ๋
จะมีรถรับส่งนะ บ่ต้องย่างไกล มีรถรับส่ง รถ VIP พร้อมคันใหญ่พร้อม นี่ สดๆค่ะ สดค่ะ นี่นะคะ นี่ เหมือนพาลูกไป เสียหญ้ามันเลยค่ะ ห่อนบ่ลูกมันแดดค่ะมันเลยห่อนค่ะร้อนเลยแดดค่ะแดดค่ะ ไม่อร่อย
อร่อยเหรอโอ้ยแม่อร่อยเอามาให้แม่แม่กินเอง
ตอนนี้เราก็มีโชว์ใน สวนลาสเบอรี่กันนะคะส้มตำนะคะทุกๆคนดูเลยค่ะ โอเค โอ้โหดูลูมิเต้นนะคะลูมิเต้นส้มตำให้ทุกๆคนดูค่ะ
ดูดีเจก่อนนะคะดูดีเจก่อน ดูดีเจก่อนนะคะ อ้าวดีเจกับเปิดดีๆนะดีเจไปเปิดเพลงนะ เอา
อ้าวเพลงหยุดค่ะอ้าวฮุกเกอร์ลูก บึ้งบึ้ง
เจอีหยังดอก สูตายยั่ว โอ้ยบักอ้วน
ดีเจกวน
กำลังสิม่วนๆดีเจ
ดีเจกวน มาแล้วค่ะ
เอาอะเนี่ยขั้น
ฮะ
มือหนึ่งเก็บมือหนึ่งนี่นั่นเนี่ย กูจ้างเก็บมันเป็นกูเก็บได้มาดี
เออ
เอา
เจ้า
บักอ้วนกูลุกแล้วบัดนี้
สายเอวได้ลูก
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูจนจบนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้พวกเรา มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ